ข่าวเด่นประจำวันจันทร์ที่ 29 กันยายน 2568 ครับ วันนี้มีเรื่องสำคัญสำคัญที่เราต้องมาดูกันนะครับ หลักๆ ก็จะมีทั้งความเคลื่อนไหวการเมือง นโยบายเศรษฐกิจ แล้วก็สถานการณ์สภาพอากาศด้วยครับ ประเด็นแรกมาเริ่มกันที่การเมืองก่อนเลย ท่านนายกอนุทินชาญวีรกูล ได้แถลงนโยบายนะครับ ย้ำว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจนะครับ ภารกิจเร่งด่วนก็คือต้องแก้วิกฤตชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงชายแดน หรือว่าปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง ท่านยืนยันว่าจะยุบสภาใน 4 เดือนตามข้อตกลง MOA แล้วก็ประกาศนโยบายเร่งด่วนมา 15 ข้อ ที่สำคัญสำคัญก็คือเรื่องแก้ค่าครองชีพ กับการปราบยาเสพติด ต่อมาประเด็นที่ 2 เรื่องเศรษฐกิจครับ รัฐบาลเนี่ยเขาเตรียมจะเอาโครงการคนละครึ่งกลับมาใช้อีกรอบหนึ่ง คาดกันว่าจะช่วยอัดฉีดเงินเข้าระบบได้ประมาณ 6.6 หมื่นล้านบาทภายใน 2 เดือนเลยนะครับ ก็หวังว่าจะดัน GDP ให้โตได้ 4%เขาแบ่งการช่วยเหลือเป็น 2 กลุ่มนะครับ คือกลุ่มนอกระบบภาษี กับกลุ่มผู้เสียภาษี ขณะเดียวกันทางสสค ก็รายงานว่าการส่งออกเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ยังโตต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 14 แล้วครับ และประเด็นสุดท้ายครับ เรื่องสภาพอากาศ กรมอุตุนิยมวิทยาเขาเตือนมาเลยนะครับว่าทั่วไทยต้องรับมือฝนตกหนักถึงหนักมาก ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นอิทธิพลจากพายุโซนร้อนบัวลอย ซึ่งคาดว่าจะแรงขึ้นเป็นไต้ฝุ่นได้ด้วย โดยเฉพาะภาคเหนือกับอีสานต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลก็คาดว่าจะมีฝนประมาณ 60-80%ของพื้นที่นะครับ แล้วก็เตือนชาวเรือให้ระวังคลื่นลมแรง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งช่วงนี้ครับ นี่ก็คือประเด็นหลักๆ ที่น่าจับตาและต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับ